สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งอันซักผ้าโดยใส่อันผงหยังนี่ฮู้บ่ เบกกิ้งโซดาพี่น้อง เบกกิ้งโซดามีสรรพคุณนะคะ สรรพคุณมากมาย เนี่ย ยามนี้ยามฝนตกเนาะ หน้าฝนน่ะพี่น้อง ฤดูฝนน่ะ ฝนตกทุกวัน ตกมากตกน้อย ตกพรำตกปรอยๆ ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่ามันเกี่ยวกับเราตรงที่ว่า เนี่ย เสื้อผ้าเหม็นอับ ปรับน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ยังเหม็นอับนะ แต่ทีนี้ว่ามันมีวิธีเนี่ย ลองดู ซักผ้าใส่เบกกิ้งโซดาลงไปด้วยนะคะ ลืมให้ดูตั้งแต่แรก ก็เลยนึกได้ว่า อ๋อ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งน่ะพี่น้อง อันนี้เบกกิ้งโซดาเด้อ นี่ ลำจวนซื้อมาไว้เป็นกิโลกิโลจั่งซี้ล่ะจ้ะ ซื้อมาไว้จั่งซี้ล่ะ ทีนี้ก็ เวลาใส่นี่ ใส่โฮยๆ ไปเลยนี่ โอ้ย หลายเติบอยู่นี่ ก็บ่เป็นหยัง ใส่ไปเลย เบิดแล้วเฮาซื้อใหม่ก็ได้ มันคุณภาพน่ะมันคับถ้วยคับแก้วอยู่แล้วพี่น้องจ้า เนี่ย ใส่ลงไปเลย บ่แม่นใส่แต่เบกกิ้งโซดาเด้อ ใส่ผงซักฟอกนำ เดี๋ยวผงซักฟอกบ่ได้เทใส่ถ้วยแก้ว มันเป็นอันลิขสิทธิ์ของเพิ่น ก็บ่อยากโชว์ของเพิ่นเนาะ ผงซักผ้า ยี่ห้อใดก็ได้พี่น้อง ยี่ห้อใดก็ได้เด้อ ใส่ผสมเบกกิ้งโซดาลงไปนี่ ใส่ลงไปอีกก็ได้ ผ้าหลายอยู่มื้อนี้ หน้าฝนมัน หน้าฝนมันจั่งซี้ล่ะ เสื้อผ้าสิเหม็นอับ แม่นเฮาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มได้ มันก็ยังมีกลิ่นมีหยังอยู่ เพราะว่ามันฝนตกฝนพรำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ลำจวนเฮ็ดให้เบิ่งนี่ ใส่ไปเลยเบกกิ้งโซดานี่ ไปซื้อเอาตามอันร้านสะดวกซื้อเด้อพี่น้อง ตามห้างตามนี่ก็มีอยู่ กิโลหนึ่งกะ 50 บาท ลำจวนซื้อมาไว้รู้สึกสิครึ่งกิโลนี่ บ่พอกิโลดอก เฮ็ดขนมก็ได้พี่น้อง เบกกิ้งโซดานี่น่ะ เฮ็ดขนมก็ได้ แล้วก็ลำจวนสิบอกเด้อ ฟอกเท้า ขัดเล็บขัดเท้า เล็บเท้า เล็บเท้าที่ใส่เวลาใส่รองเท้าน่ะ เหม็นอับเหม็นเน่าน่ะ เข้าใจไหมคะ นั่นละพี่น้อง ฟอกเท้าอย่างดี ฟอกเล็บ เล็บขบนี่เด้อพี่น้องเด้อ อย่างดีเลยเด้อนี่เด้อ หายเหม็นหายอับเลยเด้อพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ฟอกเท้าก็ดี แล้วก็อันขัดหน้าขัดผิวก็ดีเบิดอันนี้น่ะ เบกกิ้งโซดาเขาเอิ้นเบกกิ้งโซดา มันสิซอยขจัดพวกคราบสกปรกต่างๆเด้อ ใส่ผสมในน้ำมันเครื่อง น้ำมันซักผ้าผสมผงซักฟอกนำเด้อ ผงซักฟอกก็ใส่ไปปกติเฮานี่ล่ะ คือเฮาใส่ซักผ้าทั่วๆไปแหละ แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าตักเป็นช้อนก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก็ได้พี่น้อง เสื้อผ้า 14 ชิ้นนี่ ที่ลำจวนใส่ไว้ในถังนี่ 14 15 ชิ้น ก็ใส่เบกกิ้งโซดาจัก 2 ช้อนโต๊ะก็ได้เด้อ มันสิเฮ็ดให้ผ้าสะอาด ผ้าบ่เหม็นอับ เพราะว่าหน้าฝนเนาะ มันฝนตกฝนพรำเนาะพี่น้องเนาะ ฤดูฝนน่ะนะคะ ใช้วิธีนี้จะดีมากเลย ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปกับผงซักฟอก อันนี้ยังไม่ได้ใส่ผงซักฟอกนะคะ ที่เห็นเนี่ยคือยังไม่ได้ใส่ผงซักฟอก พอดีลืมเทใส่ถ้วยไว้ มันเป็นยี่ห้อของเขา ก็เลยไม่อยากโชว์เนาะ ไม่จำเป็นต้องโชว์ก็ได้ แต่เบกกิ้งโซดานี่ไม่เป็นไร เนี่ยเราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ เนี่ย มีกิโลละ 50 บาท แต่อันนี้ลำจวนซื้อมาแค่ครึ่งกิโล ทำขนมก็ได้ ทำขนมก็ได้ แล้วลำจวนจะบอกอะไรให้ หนังหัวที่เป็นรังแคน่ะ คันหัว คันรังแคอะไรพวกเนี้ย เราสามารถที่จะไปผสมในน้ำยาสระผมได้เนี่ย เบกกิ้งโซดาเนี่ยอย่างดีเลยค่ะ นะ แก้ผดผื่นคันอะไรก็ได้ ขัดเท้า ขัดมือ ขัดหน้า ขัดเล็บ ขัดตัวได้หมดเลยนะคะ เบกกิ้งโซดานี่ประโยชน์เขามากมายเลยนะคะ เนี่ยลำจวนทำให้ดู โอเคนะคะ เดี๋ยวลำจวนจะใส่ผงซักฟอก ผงซักฟอกก็คือเราก็ใส่ไปตามปกติเลย ตามปกติที่เราซัก แต่เพียงแต่ว่าผสมเบกกิ้งโซดาลงไป ผ้าสัก 14-15 ชิ้นใส่เบกกิ้งโซดาลงไปสัก 2 ช้อนโต๊ะเนาะ มันจะได้ผ้าเราจะได้สะอาดขึ้นไม่เหม็นอับนะคะ โอเคนะคะ มีเรื่องราวดีๆก็จะมาบอกเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝาก ถ้าเกิดว่าท่านๆดูคลิปแล้ว เพื่อนๆดูคลิปแล้วนะคะ เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อๆกันไปนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆได้เห็น ได้เป็นสาระดีๆ ได้เห็นความรู้ ได้มีความรู้ดีๆเนาะ ให้แม่บ้านหลายๆท่านเนาะ ที่ยังอาจจะ เอ๊ะ ยังไงดีอะไรเงี้ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลำจวนจนจวนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย